สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยเรื่องกล้องนะครับ mirrorless ระหว่างตัว APS-C กับ Full Frame ผมว่าเป็นคำถามที่หลาย ๆ คนน่าจะคาใจกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมฉันต้องอัพจาก APS-C ขึ้นไป Full Frame หรือ APS-C มีอะไรดีทำไมถึงยังอยู่ที่ APS-C นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นประเด็นคุยกันหลัก ๆ เลยเรื่องเกี่ยวกับการละลายฉากหลังนะครับที่วันนี้อยากมาชวนคุยว่าเรื่องละลายฉากหลังระหว่าง APS-C กับ Full Frame เนี่ยมันทำได้แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ ผมไปลองถ่ายรูปมาโดยเอาตัว Sony A6700 ก็ต้องขอบคุณร้าน Zoom Camera ร้านกล้องสีชมพูนะครับที่ส่งเจ้ากล้องตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้ดู ก็ถ้าใครกำลังหาอุปกรณ์นะครับหรือหาไอเดียการซื้ออุปกรณ์ก็ลองแวะเข้าไปได้ครับ หรือ www.zoomcamera.net ลองเข้าไปดูครับมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากครับ ก็ในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับ ผมลองเอากล้องตัว Sony A6700 กับ Sony Alpha 7 Mark III นะครับใส่เลนส์ตัวเดียวกัน ยืนระยะเดียวกัน ถ่ายรูปมุมเดียวกันนะครับแล้วก็ลองเอามาเปรียบเทียบดูที่อยากชวนคุยวันนี้ก็คือเรื่องของการละลายฉากหลังนะครับว่า APS-C กับ Full Frame เนี่ยยืนที่เดียวกันเลนส์ตัวเดียวกัน ระยะตั้งค่าทุกอย่างเท่ากันหมดเลย ออกมาเนี่ยการละลายหลังจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมเอารูปของ Full Frame เนี่ยซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้ครับรูปของ Full Frame เนี่ยมันจะได้มุมที่กว้างกว่าอยู่แล้วในการยืนระยะเดียวจากการใช้เลนส์ตัวเดียวกันกับ APS-C เนาะเพราะนั้นผมเลยลองเอารูปของ Full Frame มา crop ให้ระยะเท่ากับ APS-C นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดู แล้วเพื่อนๆลองทายดูว่าอันไหนเป็น Full Frame อันไหนเป็น APS-C แตกต่างกันหรือเปล่าไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไงบ้างครับ เห็นรูปด้านหน้าแล้วก็การละลายฉากหลัง แตกต่างกันไหมครับ ระหว่างกล้อง 2 ตัวนี้ที่ใช้เลนส์ตัวเดียวกัน ตั้งค่าเดียวกัน ยืนระยะเดียวกัน และก็ crop ให้เท่ากันเนาะต้องบอกว่า full frame มันมีข้อได้เปรียบตรงที่เมื่อเลนส์กว้างกว่า เมื่อมุมรับภาพกว้างกว่านะครับถ้าเราอยากได้มุมเจาะมุมแคบ เราเดินเข้าไปใกล้ เมื่อเราเข้าใกล้ตัวแบบฉากหลังจะละลายมากขึ้น ตรงนั้นคือข้อได้เปรียบของตัว full frame เรายังไม่พูดเรื่องอื่นนะครับ เรื่อง dynamic range เรื่องการจัดการ noise เรื่องอะไรต่ออะไรไม่พูด เราเอาแค่มุมรับภาพกับการละลายฉากหลังเท่านั้นนะตอนนี้สำหรับบางคนที่ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะต่างกันยังไงบ้างอ่ะผมเอารูปอันนี้มาให้ดูเนาะว่านี่แหละครับ2รูปนี้อันนึงเป็น APS-C อันนึงเป็น full frame ยืนเท่ากันเลนส์เดียวกันระยะเท่ากัน การละลายฉากหลังเท่ากันหรือเปล่าเพื่อนๆลองตัดสินใจแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาดูนะครับว่าเพื่อนๆเห็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมเห็นว่ามัน แทบไม่แตกต่างกันเลยในเรื่องของการละลายฉากหลัง หรือผมอาจจะตาไม่ดีก็ได้นะ <laughs> เริ่มแก่แล้วไม่ใช่นะครับ ก็ลองดูครับใครเห็นแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเนาะอ่ะอันนี้คือเรื่องของการละลายฉากหลังของ APS-C แล้วก็ Full Frame เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ มันแตกต่างกันไหมหรือว่ามันเหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆจะไปงานวิดีโอ แน่นอนครับ งบเท่านี้ A6700 ตัวนี้คือ ครบเครื่องมากๆครับ ไปได้ถึง 4K 120 เพียงแต่ว่า crop เยอะหน่อย ก็ต้องเผื่อเลนส์กันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใช้งานทั่วไปผมว่าสบายๆ มากๆเลย 25 เฟรม per sec 50 เฟรม per sec 100 เฟรม per sec 120 เฟรม per sec ที่ 4K ทำได้ครับ แต่ crop เยอะ เพราะนั้นก็ลองดูครับ อันนี้ผมว่ามันเป็นข้อดีข้อหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีของ APS-C หรือ A6700 ตัวนี้ก็คือว่ามัน พวก System ของมันนะครับ มันจะเล็กกว่าของ Full Frame เนาะผมประกบเลนส์ตัวเล็กๆ สักตัวหนึ่งไปเดินเที่ยวเนี่ยคือชิลมากนะครับ เข้าร้านอาหารกินข้าวเดินเล่นเดินห้างอะไรเงี้ย แต่ในขณะเดียวกันถ้าผมพก A7 Mark III ไปพร้อมเลนส์สักตัวหนึ่ง ขนาดกับน้ำหนักมันจะเพิ่มขึ้นอีกเยอะประมาณหนึ่งเลยครับ ผมว่าตัวนี้เท่าที่ผมลองใช้มา เดินเที่ยวสนุกเดินเล่นสบายนะครับ อาจจะติดเลนส์สักตัวหนึ่งที่เป็นเลนส์ของ Sony ผมมี 28 f2 ก็เดินสบายๆ หรือถ้าเดินสวนมีระยะหน่อยนะครับพก 85 1.8 โห อันนี้สวยเลยครับเนาะก็อย่างรูปที่ได้ขึ้นให้ดูไปเนาะมันผมว่าดูค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าไม่อย่างนั้นเป็นเลนส์นอกค่าย ถ้าเป็นเลนส์นอกค่ายสำหรับกล้องตัว Sony A67 ตัวนี้นะ ผมแนะนำราคาเบาๆ สบายๆ ก็ Sigma 18 50 f 2.8 DC DN นะครับ ซึ่งก็คือเลนส์ที่ผมใช้ถ่ายตัวนี้อยู่นี่เองนะครับ ก็ทำออกมาได้ดีขนาดเล็กน้ำหนักเบา f 2.8 ตลอดช่วงซูมนะครับ แล้วก็ได้ 18 ถึง 50นะครับถ้าคำนวณเป็นระยะรับภาพของ full frame ก็ 28 ถึง 75 โดยประมาณก็กลางๆนะครับใช้ได้ดี ซึ่งถ้าไม่งั้นถ้าไปของค่ายก็จะมีตัว 16 55 f 2.8 ซึ่งราคาก็จะไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าใครอยากได้คุณภาพครบๆ แน่นๆ ไปเลนส์ค่ายเลยครับ ผมแนะนำเนาะเพราะว่าถ้าเป็นเลนส์ตัวนี้ครับของตัว Sigma 18 50 f 2.8 ตัวนี้นะครับความป่องของภาพยังมีค่อนข้าง เยอะนะครับ แต่ถามว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ครับ เข้าโปรแกรม Lightroom อย่างเงี้ยดึง distortion นิดเดียวมันก็แก้ได้ครับเพียงแต่ว่ามันก็มีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของตัวสีที่ผมรู้สึกว่าสีของตัวเนี้ย ยังอมเหลืองติดเหลืองอยู่นิดๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ชอบเวลาถ่ายหลังกล้องดูมาแล้วมันจะแบบขัดใจนิดนึง แต่จริงๆมันก็แก้ได้ครับ มันไม่ยากหรอกมันแก้ได้ทั้งหมดแหละ โดยเฉพาะถ้ามีเงินเยอะอ่ะไปค่ายเลยไปให้สุดเลย แต่ถ้าอยากประหยัดเล็กเบานะครับ 2.8 ตลอดช่วง Sigma 18 50 นะครับ f 2.8 DCDN ตัวนี้ก็ทำได้ดี คุ้มค่าคุ้มราคาครับเนาะกับกล้องตัวนี้โดยเฉพาะเดินเล่นแบบสบายๆมากๆขนาดแล้วก็น้ำหนักเบาๆเนาะ วันนี้ก็คงมาประมาณนี้ครับสำหรับแหมผมออกนอกเรื่องไปซะเยอะเลยเนาะจะให้ดู APS-C กับ Full Frame นะครับว่าการละลายมันแตกต่างกันหรือเปล่าเนาะใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับวันนี้ก็คงประมาณนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราไปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย